ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
ตามไปดูบ้านกัน
ไปดูบ้าน
ไม่เอาร้อนร้อน
อ๋อมดดำอย่าขี้เกียจ
เฮ้ยเดินบนหน่อย
พี่พศ
มา
นี่พี่ซื้อบ้านตัวอย่างใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนมาบ้านตัวอย่างตรงนี้มันจะเป็นต้นอะไรเขาเรียกต้นอะไรเนี่ยต้นปาล์มต้นอะไรวะ
ต้น
ต้นปาล์ม
ต้นปาล์ม
ปาล์ม
นี่
ต้นปาล์ม
เป็นคนที่เชื่อเรื่องอะไรว่าคือซื้ออะแต่ไม่ได้สนใจขอแค่ว่า
ซื้ออย่างเดียวอ่ะ
ใช่ใช่ยังมีต้นแบบบ้านเนี่ยบ้านข้างๆเนี่ยแล้ว
สวย
ต้นอะไร
เนี่ยปลูกอยู่3ต้นสูง
ต้นอะไร
สูงต้นปาล์มจินแสมาบอกว่าตรงนี้ต้องขุดแบบเรียกพลังอะไรรวมกันตรงนี้
อ๋อเหรอให้ทำสระ
ก็ทำแล้วตรงนี้ก็ไอ้นี่เอง
หมด
อะไรอีก
ไม่ตอนนี้มันเป็นต้นไม้แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเนี่ยเอาพระพิฆเนศมา
หมดกับหมอดูไปกี่แสนละ
หมอดูไม่คิดเงิน
อุ้ยดีจัง
แต่บ่อเนี่ย170,000แล้วอันนี้ก็เป็นลานจอดรถ อันนี้ก็ปลูกบ้านเนี่ยนะไม่รู้มันต้องเขาจะด่าแล้วทิ่มหลังคาเขาตอนแรกมันต้นเล็กอ่ะ
พี่พลนี่เขาทำให้หมดเลยเขาแต่งให้หมดเลยเหรอ
พวกนี้แต่งเองตอนแรกมันเป็นสนามหญ้าแล้วมันรักษาลำบากนะ
อ๋อแต่อย่างนี้ก็ดีพี่ไม่ต้องมานั่งตัด
ใช่ก็เลยมาเอาหินมาลงอันนี้ก็ปลูกเองอันนี้ก็ปลูกเอง
คุณอยู่กับใครอ่ะคุณพจน์
อยู่คนเดียว
แล้วแฟนคุณอ่ะ
ไม่มี
จริงเหรอใครมาทำสวนทำเสริญให้อ่ะ
อ๋อก็จ้างเขาแต่ง
เหรอ
เนี่ยต้นปาล์มจากหน้าบ้านย้ายมาอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ
ย้ายใช่ย้ายจากหน้าบ้านมาไว้ตรงนี้
เขาบอกคุณชอบกินเด็กเหรอ
ไม่ชอบกินเด็กชอบแบบพอดีพอดีเพราะเด็กมันกินไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะก็เห็นพี่พจน์อยู่กับเด็กตลอดเลย
เออใช่
เด็กกินไม่ได้กลัวถุงกระดาษคลุมหัวเลยนะ
หมายถึงว่ากินเด็กแบบเด็กในสังกัดอย่าง
เด็ก
อ๋อไม่กินไม่กิน
นี้
อันนี้ confirm ว่าไม่กิน
เอ๊ะ
ไม่ใช่เด็กต่ำกว่า18สิ
อันนี้รายการอะไรเนี่ย
ไม่กินครั้งเดียวใช่ไหม
ตีท้ายครัวเหรอ คำถามเชยมากกินเด็กไหมกินเด็กเนี่ยก็ถามมาตั้งแต่ฉันอายุเท่านี้
อ้าวแล้วเนี่ย
ไม่กินไม่กิน
เหรอ
นี่ไง
เนี่ยไม่ใช่เหรอ
เอาสิลูกเทสิ
สวัสดีครับคนนี้ใครพี่
เป็นใครเนี่ย
อ๋อนี่เล่นในนี้ อะไรวะม .6/5
มาเทตรงนี้มาเทตรงนี้มาเทตรงนี้ลูก
น้องมกทำห้า
น้องชื่อ
นี่ดูชิปเอาเปิดซิกแพคให้พี่เอกเขาดู
เปิดเองก็ได้โอ้โห
ไหน มีเหรอ
นี่โอไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
โอไม่เห็นนี่
อะไรกันเหรอ
มดดำไม่เห็นมดดำไม่เห็น
ทำอะไรกันเหรอ
นี่เธออย่ามาดูซิกแพคก่อนถามชื่อก่อนไหม
ดูสิ
ไม่ถามชื่อดูซิกแพคเลยบ้าป่ะ
เหรอ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องเทป
ชื่อเทปครับ
น้องเทปไปเจอเขามาจากที่ไหนอีกอะ
น้องเทป
ก็ผ่านจาก casting นะฮะ
เขาเรียกมา cast
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คุณ cast เด็กเนี่ยคุณ cast ทาง social network เหรอ
นี่เธอดูว่าแก่หรือเด็กมันยืนเทียบเด็กเลย
อะไร
รุ่นแรกๆนะ
เด็ก
ไม่ดูพี่เอกกี้ลองยืนดูสิหน้ามันเปลี่ยนหน้ามันนี่กันนะ
หน้าเทรนมันหน้าแบบ
ใช่
เด็ก
พี่พจน์ลวนลามไหมหนู
นี่พจน์ดุไหม
ไม่ครับไม่เคยเห็น
ไม่เคยนี่ถามได้เพราะว่าอาร์ตเนี่ยเป็นเด็กรุ่นแรกๆของพี่พจน์นะ
มานี่เด็กรุ่นแรกพี่อาร์ตพลังธรรม
พี่พจน์จริงๆเอามาถ่ายแบบ
สมัยนั้นช่องสามมีหรือยังอ่ะสมัยนั้นช่องสามมีหรือยัง
มีแล้วพี่อาร์ตพลัง
มีแล้ว
เฮ้ยสมัยก่อนอาร์ตหล่อนะเว้ย
ธรรม เฮ้ย
แล้วทำไมต้องมาสมัยก่อนวะ
นี่ หุ่นมันแบบเนี้ยหุ่นอาร์ตอ่ะ
ไง ไหนเดินแบบให้พี่ดูสิ
แล้วดูปัจจุบัน
หุ่นอย่างนี้
นี่
หุ่นอาร์ตอย่างนี้
และใหญ่กว่านี้ด้วย
ให้เดินแบบดูให้เดินแบบบนหน่อย
เอ
โอ้
อ
โอ้ยแต่ฉันว่าตอนหนุ่มๆอาร์ตเขาไอ้นี่นะ
เอ้ยสมัยก่อนเอ้ย
เมื่อก่อนร้านมันหล่อเดี๋ยวนี้มันก็ยังหล่ออยู่
นี่มาทำงานกับพี่พจน์ครั้งแรกเขาบอกคุณกลัวมาก
เป็นไงบ้างครับกลัวก็อย่างที่ได้ยินชื่อพี่เขามาก็แบบว่าพี่เขาจะดุเงี้ยฮะดุแล้วแบบแกจะแบบถ้าเราเล่นไม่ได้ก็จะว่า
เปรียบเทียบกับพี่อาร์
และจริงๆพี่เขาดุไหมลูก
ไม่ดุครับปากร้ายใจดีฮะ
เห็นอย่างเงี้ยเลยอยากถามพี่พจน์ว่าพจน์มีวิธีเลือกนักแสดงยังไงเข้ามาเล่นหนังของตัวเอง
ก็ ดูแบบอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่ในกล้องรูปมันขึ้นนะถ่ายรูปขึ้นนะคือมันในกล้องมันต้องไม่ใหญ่มากตัวมันต้องไม่ใหญ่มากต้องแบบอย่างเงี้ย
เวลาดูตัวเนี้ยต้องให้เขาถอดเสื้อดูซิกแพค
ไม่ลามกเหมือนเธอ
อ๋อก็ดูปกติ
ดูปกติแล้วแบบว่าดูหน้าดูอะไรว่าขึ้นกล้องมานิสัยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องมีแบบ
มีวิธีการเลือกแบบส่วนตัวไหมพี่ว่า
ก็เลือกแล้วแต่นะว่าคนไหนคนไหนอะไรแล้วแต่แบบแล้วแต่ดวงเด็กมันด้วยแหละ
ขอบคุณน้องเทปก่อนนะ
ไปแล้ว
ก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
น้องยังไม่ได้พูดอะไรเลยว่ามีผลงานอะไรให้เขาฝากหน่อย
ฝากมาต้องฝากมา
ก็จริงๆก็ที่ผ่านมาก็มีผลงานภาพยนตร์ม.6/5 ปากหมาท้าแม่นาคครับ
ตอนนี้จะเล่นเรื่องแก๊งโอรส
อะไรกัน
แก๊งโอรสพวกในวัดดาวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาเรื่องพวกนี้มาทำพวกแก๊งโอรสที่มี ทางไหวกันอะไรอย่างเงี้ย
วัดดาว
ใน เขากำลัง
เขานัดไฟกันอยู่
แสดงว่าตอนนี้คือทำอีกอยากจะเห็นพจน์อานนท์เปลี่ยนชื่อหรือไม่เปลี่ยนชื่อ
ยืนไหมจะได้ดูว่าขยันหน่อย
ไม่เขาบอกว่าจะดูว่าพจน์อานนท์จะเปลี่ยนชื่อหรือไม่เปลี่ยนชื่อเนี่ยดูว่าหนังจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งถ้าหนังเจ๊งปุ๊บเปลี่ยนไหม
เขาจะเปลี่ยนกลับไปเป็นอานนท์
จะเปลี่ยนกลับไปเป็นอานนท์
เปลี่ยนอีกแล้ว
ใช่หนูว่าดี
ใช่ใช่เพราะว่า
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
มันเข้าอะนะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอีกหน่อยก็ตายเลย
พูดเองว่ะ
เรื่องหน้าไหนๆนี้พี่วัดไปเลยพี่ลองมดดำมาเล่นอีกเรื่องหนึ่งวัดกันไปเลยว่าเป็นเพราะพี่หรือเป็นเพราะมดดำ
นี่สงสารเธอ
เบรกห้องนอนมีใครนอนอยู่หรือเปล่า
ไม่มี
ขอบคุณน้องเทปก่อน
ไม่ต้องเทปขึ้นห้องนอนหรอ
ไปขึ้นห้องนอนด้วยหนูขึ้นด้วย
ขึ้นด้วยสิ
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
ขึ้นห้องกันด้วยนะ
ไปน้องพาไปที่ห้องพี่พจน์อยู่ไหน
ไปสิ
มีผู้ชายนี่นะ
เคยมาไหนเทปหมด
เคยมาทีนึง
อุ้ยตายเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
มาทีนึงพูดอะไรไปนะ
เบรกก่อนไหมเบรกก่อน
ไปเร็ว
เบรกก่อน
ตัดเบรกเลยไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันเทปเดี๋ยวไม่ทันมดดำเร็ว เดี๋ยวมันคว้าไปกิน
เขาได้เยอะ
ห้องนอนพี่พจน์ไปดูซิ
อะไรอีกอะ
อีกคนนึงแล้ว
ใครอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีข่าวด้วยลูก
อันนี้ใครชื่ออะไรยังไงเนี่ย
นิกครับนิกครับ
นิก
เด็กม.6/5
ทำไมมาอยู่เนี่ยโอ้ทีวีคุณใหญ่กว่าห้องอีกนะ
ก็อันนี้ห้องนอนนี่ไม่คุยกับน้องคุณเหรอมดดำ
ทำไมนะ
ไปมดดำไปคุยกับน้องนิดหน่อย
ไม่อยากคุยกับน้องพจน์มากกว่าแล้วล่ะ
ได้ข่าวว่าเพิ่งคืนดีกัน
ใช่มันชอบกวนประสาท
ทำไมอ่ะ
มันดื้อเด็กพวกนี้มันดื้อไงก็เลย
ทำไมอะดุอะไรเขาอะคะพี่
ไม่อย่าไปยุ่งมันละ
เรื่องหญิงใช่ไหม
ไม่แล้วส่วนมากพี่พจน์อบรมเรื่องอะไรอยากรู้
ก็เรื่องของวัยรุ่นทั่วไปครับพี่ก็จะมีแบบเรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ยอันดับแรกเลยเรื่องผู้หญิง
ใช่
ขอเดินไปดูตรงนู้นนิดนึงขอเดินไปดูตรงนู้นนิดนึงคุณพจน์อยู่ตรงนี้
เรื่องความ
ความประพฤติดื้ออีก
ก็มีบ้างครับ
ตีนะ
อยู่ตรงนู้นไปสัมภาษณ์สิ
ไม่พี่พจน์แต่ว่าพี่ดูแลเด็กๆวัยรุ่นเยอะขนาดนี้ไม่เวียนหัว
เอ๊ะคุณนี่หนังสืออะไรอ่ะ คุณ นี่หนังสืออะไร
พี่พจน์ อะไร
หนังสืออะไร
เขาให้มาเขาให้มา เขาให้มา
หนังสืออะไร
เธอดูอะไรเทป
มานี่
อะไรดูสิ
มานี่ ฉันเจอแล้ว
อะไร
พจน์อานนท์ออกไป
โอ้โหทำไมไม่เก็บก่อน
อุ้ยแต่แล้วรายการนี้มันรายการอะไรตีท้ายครัวหรือรื้อค้นเนี่ย
อะไรอ๋อนี่ทำไมมีชุดนักเรียนอะไรนี่
ไหน
ให้เด็กใส่เหรอ
อ๋อไม่ใช่เด็กชุดม.6/5 ไงโปรโมทหนัง
แล้วทำไมต้องเก็บไว้ในตู้ตัวเอง
ก็อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงเอกที่พี่บอกเนี่ยเอาเดี๋ยวอะไรตก
อะไรอ่ะ
ที่พี่ซื้อมาแสนกว่าบาทนี่ไง
ไม่แพง
เออรุ่นเนี้ยแพง
ไม่รุ่นนี้เขาเป็น limited
เหนื่อยมาจัดรายการอะไรเด็กเหนื่อยเหนื่อย
แต่ชอบรุ่นนี้นะ
ไม่มีอะไร
ใช่รุ่นเนี้ย
เก็บให้ดีๆอย่ารู้แล้ว
นี่เราปิดเบรกก่อนช่วงหน้า
ใช่
ช่วงหน้านี่พี่พจน์เขามีเรื่องดราม่าด้วยนะ
จริงเหรอ
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนดราม่านะ
เดี๋ยวมอบของก่อนช่วงนี้
ไปมาก
ทางรายการเรามีโทรศัพท์ไร้สาย Panasonic 2.4 กิกะเฮิรตซ์ดิจิตอลมอบให้พี่พจน์ครับ
ความสนุกสนานความวุ่นวายยังไม่จบแค่นี้ช่วงหน้าจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวกลับมากับตีท้ายครัวฮะ
ฉันบอกว่ารายการนี้ฉันไม่รู้จะฟังใครเนี่ยมันเยอะ
ฉันจะนั่งเฉยๆพูดกับ
ไม่ทัน
การสัมภาษณ์กันไป
ถ่ายอะไรเยอะแยะวะอะไรอย่างงี้แบบว่าเฮ้ย นัดมาบ่าย 3อะไรอย่างเงี้ยถ่ายตี 5
นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง
อันนี้เขาเพิ่งคำพูดมาครับพี่พศ
ละครมันเจาะฉากนี้ฉากนี้ฉากนี้แต่หนังมันต้องถ่ายไล่ตาม
ไม่อยู่ที่ความบ้าของผู้กำกับเว้ย
โอ้แต่เล่นหนังเจ๊งยังจะพูดอีก
ความบ้าของผู้กำกับเว้ย